สวัสดีค่ะเอิร์ธ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะพวกเราก็มาอยู่กับน้องนัทนะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase ค่ะ วันนี้เนี่ยพวกเราจะไปเล่นเป็นหนูกันนะทุกคน งั้นเราพามาดูดีกว่าว่า ตัวละครที่พี่ชอบเล่นเนี่ยคือตัวอะไรมา ราคาเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็คือระดับ SS โดย skill นางเนี่ยนางจะใช้อาวุธก็คือพัดลมหอมอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ซึ่งเลเวล1เนี่ย นางจะสร้างความเล็กน้อยอะเสียหายเล็กน้อยอะก็เนินสมมุตินะ อธิบายยังไงดี
<laughs> ไปเถอะ
เอาพัดเนี่ยโบกไปฟึบ
ไปเถอะไปเถอะ
ไอแมวเนี่ยมันก็จะมึน
ไปก่อนเถอะนัดว่า ไปต่อ
ขอให้พี่อธิบายไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันนานไปคนทนไม่ไหว
แต่ก็ได้ เฮ้ยเจออยู่นี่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 ชี้อยู่นี่ปะใช่ปะใช่ชี้อยู่นี่แต่อยู่สูงอะ ปึ๊บนี่ไงเจอแล้ว
<laughs> หนูเอ้ยพี่เอิร์ธแมวมันจุกนัดจุกแบบโคตรขั้นเทพ
หุยหุย ได้น้ำยาเพชร เฮ้ยเจอน้ำยาปริศนาแต่ช่าง
คนพบชีส มีใครคน
อู้เจอชีสแล้วเหมือนกัน
มันตายมันจนหน้าแตก
อ่ะได้เวลา warp โห warp อย่างรวยเลย นัดไปกับพี่หน่อยไปห้องอาหารใช่ไปกับพี่ไปกับพี่
นัดไปห้องอาหารอยู่ โป๊ะไม่โดน ทั้งหนูทั้งคนปลาไม่โดนกัน
พี่จะไปเอาพี่จะไม่จูนะพี่จะไปเอาชีสให้
หนูมีหนูหนึ่งตัวบอกลืมบอกเออ
แมว
ไม่แมวสิ
เองจะเรียกแมวว่าหนูไม่ได้
โป๊ะอื้อไม่โดน
เดี๋ยวพี่เอาไปวางนะฝากจุกที
เดี๋ยวไปเอาเอ้ยเอ้ย
มาช่วยพี่ขนหน่อยดีถ้าช่วยได้อ่ะอุ๊ยเพื่อนโดนแล้วแมวตัวนี้โหดใช้ได้เลย
เปล่าเพื่อนรอให้นะเฉยๆ
เอาเหรอ พี่กำลังผลักชีสเข้ารัง เฮ้ยไหน
<laughs> แมวโดนสเต็ปจุกแล้วไปถึงกับงง
โอ้ ขณะนี้นะครับหนูหมายเลข1กำลังอยู่กับหนูหมายเลข3ก็คือน้องนัทนั่นเองกำลังไฟนะฮะอ้าวแล้วนัททำอะไรฮะทิ้งเพื่อนเหรอ <laughs> นิสัยไม่ดีนะคะคนทิ้งเพื่อนเนี่ย
<laughs> ไปแดก เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเอ้ย
เดี๋ยวคนชีสเสร็จจะไปช่วยนะ หนูตัวนี้มี skill ที่โคตรโกงทุกคนสำหรับพี่นะคือพี่ว่าโกงนะมันช่วยเพื่อนได้สบายเลยอ่ะเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวดันครั้งสุดท้าย นะพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ จุกได้ต้องไปช่วยเพื่อนแน่
ปิ ว
กิสอยู่ตรงไหนวะ
ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนหนีเพื่อนหนีเพื่อนพยาบาลพยาบาลอยู่พยาบาลอยู่เพื่อนหนีไปสิไอ้เพื่อนอย่ายืนเฉย เพื่อนให้เรารักษาก่อนถ้าจะขยับอ๋อเพื่อนจะกิน
ป ชีสอยู่ไหนนี่
เฮ้ย level up แล้ว
ป้อง งานนี้ไปแล้ว
นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะแมวแกขี้โกงอ่ะ ฉัน stun อยู่อุ้ยพัดผิดทาง นะพี่ขอโทษพี่พัดผิดทาง
มันขึ้นมาหานัดแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ไปเอาชีสทีดิ
ชีสอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันอยู่สูงอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอง
วิวแกล้งแมวซะหน่อย
เอ๊ะนัดว้าพี่โดนหมาป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อาวุธมาเดี๋ยวปาใส่หน้ามันเลย อยู่ไหน
กลัวบอกว่า ไม่ถนัดเลยแฮะปรับปุ่มอย่างนี้
เอามา โป๊ะ โป๊ะเอาไป
ฝากทีนะพี่จะไปด้านบนละ พี่จะไปเอาชีสอุ้ยกินเค้กหน่อยดีกว่า ทานแบบสุภาพสตรี
เอาไป
จี๊ดง่ำคำเดียวหมดครับ
โป๊ะ จะทำอะไรกู
เจ้าหนูน้อยคิดถึงฉันไหม ใครว่าฉันคิดถึงออกไป ฉันไม่คิดถึง
เอามันลงมาเอามันลงมาจะปาน้ำแข็งใส่หน้ามัน
เอาลงไม่ได้ต้องให้มันลงเอง
เอ้ยโดนแข็ง
เนี่ยลงมาแล้ว เกือบโดนหมาด้วย
<laughs> โดนแล้ว
น่าช่วยด้วยมันตามพี่ติดๆเลย <laughs> ไม่งั้นพี่ก็จะจุกอยู่ทั้งวันไม่ทำอะไรไม่ทำการไม่ทำงานนะ จะจุกอย่างเดียว อย่าปาฉัน
อยู่ไหน
เจ้าแมวมานี่ นี่แน่ แมวไปที่ทาง <laughs> พี่ว่าเราต้องขนชีสแล้วแหละนัดมันเปลืองแรงเพื่อนอะ
ไปคนคิดไปเดี๋ยวนัดกันให้เอง
ได้งั้นพี่ไปขนเลยนะ
ขึ้นไปเดี๋ยวเคลียร์เอง ปุ้นปุ้น
เอาเพื่อนแกก็มาตั้งนานแล้วเอ้า
จิ้ว
ไป
โป๊ะเอาไม่โดนเฉย
เอาไปล้างหนูนะเพื่อนอย่าลืมนั่นแหละฝากดู
เพียระวังด้วยมันมีอุโมงค์ลับลงมา
มาแล้วเพื่อน นี่แน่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 นี่นี่นี่ <laughs>
เพียระวังด้วยมันมีอุโมงค์อู้
อุ้ย
มาดูนี่
ใครมัน ระเบิดอ้าเดี๋ยวนะแปลมาจากไหนโคตรเยอะเลย
อุโมงค์ลับอุโมงค์ลับ
เร็ว เพื่อนขนชีสเร็ว ช่วยด้วยเราจะตายแล้วเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินนมก่อน
อุโมงค์ลับอุโมงค์ลับของหนูของหนู
กินนมของเจ้าทอมนี่เอ้ยไม่ใช่ทอมมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ไอตัวดำเนี่ยรู้สึกจะเป็นเพื่อนทอมใช่ไหม
ใช่ใช่ บอกเลยว่านัทใช้ของลับของ
นี่แน่
หนู นัทก็ว่าอยู่หนูก็ลง
เร็วดันชี้สิเพื่อน
เอ้ยแต่มันเป็นห้องลับนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
มันไม่ได้ปะ
มันยากออกยาก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขนลงไปทำไม รูอยู่นี้เพื่อน เอาไม่โดนว้าว
อ๋อนี่ไงมีหลุมอยู่
ไม่รูใส่ชีสอะเพื่อน
เปล่าน่าจะกำลังออกไปจากทางท่อโอเค
ไม่เพื่อนเบอร์หนึ่งขนไปไหน
อยู่ไหนวะเนี่ยนะ
เพื่อนเขาขนไปไหนอะนะโทษที
หาตัวไม่เจอ
อยู่ด้านล่างอะ อุ๊ย รังแกแมวเลยตานี้ นี่ไง <laughs> แมรี่ฉันอ้าวใคร ทำเดี๋ยวนั่นใครเพื่อนเบอร์สอง ไอแมวแกเจอฉัน ปัง
อยู่ไหนวะ อ๋อด้านหลังเหรอ
นัด ไปช่วยเพื่อนเบอร์หนึ่งวางชีสแล้วอะเดี๋ยวพี่ไปทำชีสเองนัดมาช่วยพี่ดันชีสมาให้เพื่อนเบอร์หนึ่งเขาไปช่วยดีกว่า น่าจะ work กว่า
ระวังกับดักไว้ให้ละเดี๋ยวไปดันเลยเดี๋ยวนั้นจัดการ
นี่ไงพี่เอาชีสมาแล้วนัดต้องมาช่วยนะ พี่ดันคนเดียวมันไม่ทันนะนัด
รีบนัดลงมาด้านล่างแล้วพี่เอิร์ธ
เราต้องปากำแพงด้วยนะถ้าเราไม่ปากำแพงเราจะไม่ชนะซึ่งกำแพงมันจะปรากฏว่าต่อเมื่อพี่กำลังดันเนี่ยแล้วมันจะทันหนูนะต้องช่วยนะ
ดันไปก่อนดันไปก่อนนัดจุกแมวให้อยู่แมวมันอยู่กับตูดนัดเนี่ย
เอ้ยเร็วเพื่อนนั่นแหละช่วย กำแพงอยู่ด้านล่างกำแพงอยู่ด้านล่างไปล่างสุดไปล่างสุดจะสน นั่นแหละนัดเตรียมปาของเตรียมปาของนะ
ได้นัดลงมาแล้ว
เตรียมปาของเตรียมปาของเตรียมปาของ
รีบวิ่งหนี
โอ้
มันดักเรามันดักเรา
นะเราจะชนะไม่ได้ถ้าเราไม่สู้เพราะฉะนั้นสู้นั่นแหละ
แมวมึนเลย
เร็ว
ขอกิน
ใช้ผลไม้ปลา ทำลายกำแพงเร็วเร็ว
ขอกินก่อน
จะมากินก่อนอะไร
ต้องเอาค้อนเขาไปเนี่ย เดี๋ยวเราแบบขอไปกิน
ปิ้วไป นะปลากำแพงเอาของทุกอย่างปลาได้ปลา
ใครเนี่ยวางใส่แก้วไว้เนี่ย
ไม่มีใคร แมวไง
ต้องเอาน้ำแข็งนั้นไปแดกแล้วงานนี้แมว
นี่ที่นี่แล้วมีอะไรปลาใส่เอ๊ะใครมันปลาน้ำแข็งมาโดนฉัน
คนมีใกล้ตัวเลยนะ เอ้ยจุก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 นะจุก
เอ๊ะระหว่างนี้ก็
เร็วปลาก่อน
ปลา
เออโดนนะเต็ม
เอา
โป๊ะโดน
นั่นแหละโรสพวกเราสองพี่น้องนี่มันโรสจริงๆ
รอแป๊บขอไปหาค้อนเอ้ยได้ค้อนมาด้วย
มันคูดาวอ่ะมันคูดาวอ่ะคูดาวผลไม้อ่ะ
มีผลไม้ดู
มันจะปาไงเราต้องรีบปานัดเร็วเหลือเวลาอีก2 นาที51 วินั่นแหละเหลืออีกนิดนึง นี่นะนั่นแหละครับพ่อมปาสิเพื่อน ใครไม่ปาเราปานะ อ้าวนัดเข้ารูสิเข้ารู แปะมือ
เฮ้ยแปะไอคนเวียน่าจะชนะแต่
MVP ค่ะ
นัดโอ้พี่อือชนะนะ
มา เดี๋ยวเราเล่น2เกมนะทุกคน มาห้องนอนเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ได้ห้องนอนเลยวะ
เพราะแมวมันอยู่ห้องนอนนะต้องมาจูให้พี่ส่วนพี่ก็จะเล่นชีสนะคะ
ได้ นี่ เดี๋ยวแป๊บ
ย้ายเขาตีโดน
โดน ทั้งแมวทั้งคนอ่ะ
โดนทั้งแมวทั้งหนูเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
เฉียวๆอ่ะ
ฉันขนชีสแล้วนะ
กดเลยกดเลยจุ๊กให้อยู่ ไปไหนแล้วไอ้แมวมาตามพี่เหรอ
มันขึ้นมาแล้ว ช่วยหน่อย ไม่ใช่ช่วยดันชีสนะช่วยจุกแมวหน่อย
มากำลังลงไป
เดี๋ยวฉันจะดันชีสก่อนนะคะ มา
มาแล้วมาแล้ว แล้วน้องมีหนึ่งนะ
อือฮึ ฝากขนชีสที่เหลือทีเดี๋ยวพี่ต้องจัดการอย่าเพิ่งมาปัด
ตบตะ อยู่
มันเห็นแล้วนะ มาหน่อย
เดี๋ยวอยู่ล่างแล้วอยู่ล่าง
เอ้ย ติดตันช่วยด้วย
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปรอก่อนนี่พยายามจุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รออยู่
เอีย หลบดู มึนคู่เลยนะ
เดี๋ยวความพระเจ้าจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้ยเอ้ย ไปทางนั้นไม่ต้องกลับมา
เดี๋ยว
นัดไปเร็วไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ไปขวานพระเจ้าให้
งั้นแหละนัดพี่ไม่ skill ล้างอยู่นะ
โป้ง
ล้างสถานะ
โดน
ไม่ได้หมายล้างให้เพื่อนนะหมายถึงให้แมวมันมึนอะ get ปะ
หนีแล้วมึนงงเกินไป
โอ้ยเนี่ยฉันเกลียดตรงที่คนมันฟาดตรงนี้แหละ มาดามค่ะมาดามปล่อยฉันเถอะค่ะ
เนี่ยวิธีจุกเทพ
นัดจูไว้นะจูไว้นะจูไว้อย่าให้มันเห็นพี่อย่าให้มันเห็นพี่
มันล็อกเป้านัดอ่ะ
ติดมึนงง
ช่วยด้วยนัดลง
นัดไหนบอกไม่ล้ม
นัดโดน
โอ๊ย
สตัน
พี่ไม่ไหวแล้วพี่อยู่ห้องนี้ไม่ได้อะ โดนคนตีอย่างเดียวเลย
นัดโดนสตัน
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะแป๊บนึงขอพักชีสอันนี้แป๊บนึง แล้วอีนี่มันก็ มาดามขอโทษนะ
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเฮ้ย
แต่มา เฮ้ย ย้ายเพิ่งบอกว่าอย่าให้โดนปัด
<laughs> หมุนแล้ว
ล้างสถานะ วิ่งไปไกล ไอ้แมว ไปนัดไปหนีหนีหนีนัดเลื่อนน้อย
เฮ้ยมาทำ
มาดามไปนัดลงมานัดลงมา
มาดามมันออกหน้าประตูไม่ได้ได้ไงวะ
นัดมาทางนี้มาห้องอาหารเร็ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง
ห้องอาหารมีอาหารให้นัดกิน
นี่เข้ามา
ส่วนฉันก็จะแบกชีส
ช่วยด้วยติดอยู่ด้านใต้
สู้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 มาเร็ว มากินข้าวก่อนนะนัดอะไม่ไหวเลย
ตายเฮ้ยลองด้วยเผื่อมี
กินข้าวเลยไม่ต้องกลัวเพื่อนจุกอยู่แต่ถ้าเพื่อนตายไม่เป็นไรค่อยว่ากัน ช่วยดันเลยจะกินแล้วเออนั่นแหละเพื่อนมาช่วยกันดันเออต่อตูดกัน
ความเร็วผัก <laughs> โอ้ยังเยอะ
ไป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 อีกชิ้นหนึ่งชิ้นอีกก้อน
มาหนูมาหนูมา
แมว เฮ้ยเฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง ผิดทาง เดี๋ยวพี่จูบแป๊บนึงอ่ะ เพื่อน
โดนแล้วเพื่อนกู มึงไม่รอช่วยเลย
เออ ช่วยเพื่อนเร็วไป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 พี่หิวแล้วไง เฮ้ยไม่ใช่หิวเขาเรียกอะไรนะให้แมวมึนอะ เอาอบ
เราอบไปแดกซะแมว ไม่นะ
ปิ้ว บูม
โป๊ะ
เออเออเยอะเยอะมันล็อกเป้าพี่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 อ่ะ นัด
พลังแห่งลม ไปรอดไหม
รอดนะ แต่ว่าอันตรายมากเลยนัด
อันตราย
แล้วไปทุบกำแพงทุบกำแพงทุบกำแพงหมายถึงฉันเนี่ยแหละทุบ
เดี๋ยวปิดประตูให้ก่อน
กำแพงมันจะปรากฏตรงนี้นะเจ้าคะ เนี่ยค่ะกำแพงมันปรากฏแล้วค่ะ
โอ้
เออ
พี่เอิร์ธระวังด้วย
แล้วไงใครแคร์
ไปแล้ว
ไม่สนนครชัยแอร์ <laughs> โอ๊ยใครมันทำอะไรแตกวะ
ทำไมไม่ปิดประตูไว้แล้วโอ้โห
ปิดได้ยังไงเอ๊ะใครตด
โป้ง ไอ้แมว นครชัยแอร์ไปเด็กแล้วไอ้ ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแถว เฮ้ย
ถ้ามันออกไปให้ปิดประตูด้วย เอาเลยดิ
เฮ้ย
ไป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 
เอ อรอด เร็วเร็วเร็ว ทำความเสียหายเร็วมันจะตายแล้ว เออเร็ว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 
โป๊ะ
เอ
โอ้โห
อ
เจ้านะทำงานอีกแล้ว
3 ครั้งต่อเนื่องถามว่าทำไมใครช่วยฉัน เร็วปากำแพงดิ
สอนพระเจ้าเอาสอนพระเจ้าไปแดกซะไอ้แมว ไอ้ใครปลา
จะเข้าได้แล้วนะเออ
เข้าไปเข้าไป <laughs> หนูโดนแช่ไอ้แมวโดนแช่
เข้าประตูเออ ยัง แต่ว่าฉันได้เผาแกแน่เลย
เอ๊ะ รู้ว่าพี่เอิร์ธได้เผานั่นแน่
เดี๋ยวเราไปเฉลยคลิปหน้าทุกคนไว้เจอกันค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย